นายกนะครับ แล้วก็นครนายกขณะนี้ก็มีงาน นะครับ มีงานอยู่ที่เขื่อนขุนด่าน เจอกันนะครับ ก็มีเพื่อนๆมามากขึ้นมากขึ้นมากขึ้น ไม่ใช่น้อยลงนะฮะพอแก่ตัวก็เริ่มอยากจะเจอเพื่อน แก่ตัวก็เริ่มอยากจะเจอเพื่อน นะครับ แล้วเพื่อนจากเราไปแต่ทางนครนายกได้ไปทำบุญอุทิศส่วนกุศลไปให้แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นขอให้ทุกท่านมีความพิพัฒน์วงศ์เกษมนะครับปรมาจารย์ของเราที่ได้มาร่วมงานกับเราหลายครั้งแล้วนะครับ ก็ขอให้มีความสุขนะครับกับ
ครับ ตัวแทนของแต่ละจังหวัดนะครับ เดี๋ยวนี้ให้ ท่านอนันต์กับท่านประจักษ์ นั่นแหละให้ท่านถือ
นี้เราได้รับความเมตตาจาก เรารู้สึกซาบซึ้ง ในความเมตตาของท่านมากนะคะจึงใครจะขอเรียน ได้เลี้ยงชีพ
ตรานุสาสกา
ขอพระนอบน้อมสา
นามา มิหัง
เฉลิมพลนะครับ ท่านอนันต์ ดินา และศักดิ์นะครับ ท่านที่ตอนนี้นะครับเราจะมอบของขวัญจาก เออ เราอยากจะให้
พันธ์ ซึ่งเป็นผู้แทนของ พวกเราในวันนี้ พี่น้องเลือดกรมท่าเขียว ที่เคารพรักทุกท่านครับ ก็ดีใจนะที่ได้มีโอกาสมาร่วมงานสำคัญ ในวันนี้ ดูแล้วเหมือนกับพวกเรานั้น อายุจะเท่าๆกัน <laughs> ผมก็เลยไม่แน่ใจว่า มางานวันนี้นั้น มางานรุ่นเดียวกันหรืองานของลูกศิษย์ กล่าวเกี่ยวกับกิจกรรมของเรา บรรยากาศประเภทนี้นั้น ผมไม่อยากจะเรานั้น อาจจะได้พบกับความกตัญญูรู้คุณนะของลูกศิษย์นะซึ่งในศึกษามีโอกาสได้ชักชวนพวกเรามานะครับ นะเพื่อจะได้ นำพาครูบาอาจารย์ของเรานั้นให้มาพบกับลูกศิษย์นะผมเชื่อมั่นว่าหลายๆคนนั้น คงจะทราบอยู่แล้วว่าครูบาอาจารย์ของเราที่สอนเรามานั้น นะได้จากพวกเราไปเป็นจำนวนมาก นะ แต่หลายๆคนนั้นอยากจะมาอย่างพี่พันลบหรืออาจารย์พันลบอยากจะมาแต่ท่านก็มาไม่ได้ก็มีปัญหาเรื่องสุขภาพ
ฟังเพลงสองเพลงมาจากกัน
อ้าว
ฟ้าแดงพันแปรเปลี่ยนแปลงแผลงไป จากอาสันฉันยังฝันถึงไกล สู่แดนฟ้าไทยต้องรอยรักใคร การโบราณสะเราความห่วงหาวราวใจ
เป๊ะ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  โอ้โห สระบุรีเป็นเจ้าภาพ อ้าวถ่ายรูป อ้าวอย่าขึ้นนะครับตามผม1 2 3และมัน สู่ไทยให้รุ่งเรือง น้ำกระเดืองตัวแปรแสงไทย ลูกอมมาท่าเขียว ที่วินัย รักเขาไว้กายใจยอมพี เราพร้อมพักด้วยใจรักคงมัน เราไม่พันรักเกียรติรักในศักดิ์ศรี ความยุติธรรมเมตตาดี ทองแห่งนี้สุขสันต์ เรารักกันเช่นกันน้องพี่เราไม่มารักเกียรติรักในศักดิ์ศรี ความยุติธรรมเมตตาสามัคคี ทุกคนดีเมื่อเป็นลูกเทพสตรี บ้านทุ่งทองแห่งนี้สุขสันต์ เรารักกันเช่นกันน้องพี่ ไทยไทยโยไทยโย โย ไทยโยไทยโย ไทยโยไทยโยไทยโยปีหน้าพบกันที่สระบุรีนะครับ